เอามือแตะหัว
เอาฟังคุณครู
ยืนขึ้นทั้งหมดยืนขึ้น ทั้งหมดตรง
เอา
ยืนขึ้นเลยค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะวันนี้เยี่ยมทุกคนเลย น้องมีนยืนขึ้นลูก ยืนขึ้นแล้วก็ถอยห่างๆให้คุณครูเห็นหน้าชัดๆโอเค เด็กๆเอามือแตะหัว
ไม่เป็นไร
ทำตามคุณครูเลยค่ะมือแตะหัว แตะไหล่ แตะหัวใจ
หัวใจ
ในหัวใจ
กินบา
ตุ้งเชงตุ้งเชง
มีหัวใจ
เอาใหม่ค่ะมือแตะหัว แตะไหล่ แตะหัวใจ ตุ้งเชงตุ้งเชง เก่งมากเลยค่ะวีนัทเก่งมากเลยเอาใหม่มือแตะหัว แตะไหล่ แตะหัวใจ ตุ้งเฉ่งตุ้งเฉ่ง เยี่ยมมากเลยค่ะ เอาใหม่พร้อมๆกัน1 2 3แตะหัว แตะไหล่ แตะหัวใจ ตุ้งเฉ่งตุ้งเฉ่ง เด็กๆสะบัดมือสะบัดเท้าวอร์มร่างกายกันก่อนค่ะต่อไปเราก็จะทำกิจกรรมกลางแจ้ง
เอาดูดิ
เด็กๆวอร์มร่างกายก่อนน้องโปรดยืนขึ้น
ใช่ไหม ไป
น้องโปรดยืนขึ้นค่ะ
บอกคุณครูว่าเมื่อกี้ แบตหมด
ดีเมกยืนขึ้นค่ะ ใครอีกใครยังไม่ยืน
เออเอาไปไปไป
ยืนขึ้นทุกคนเลยวอร์มร่างกาย เด็กๆกระโดดอยู่กับที่10 ครั้ง
อ้าว
กระโดดอยู่กับที่10 ครั้ง
เสียงอยู่ไหนอะ
1
ต้องเปิดเสียงสิ
2 นับด้วย
เปิดเสียงสุดแล้วเนี่ย
3 4 5
ดูแต่นั่นโทรศัพท์ก็เบรก
7 8 9 10
นั่งดี
ทีนี้ให้เด็กๆกระโดดตบ10 ครั้งค่ะกระโดดตบ
ไง
เสียงอะไรดังอ่ะ
10 ครั้ง 1
เสียงก็มีนะมันไม่มีเสียงไม่รู้อ่ะ
อ้าวทำไมเสียงไม่มี
2 3
นี่มันที่ชาร์จแบตนะน้องโปรด
4
ครูก็ทำอะไรดูนี่
5 6 7
ดูแล้วแต่ว่ามันทำเสียงไง
8
ไม่มีเสียงนะ
9
มีเสียงนั้นอ่ะ
10 เข้าแถวตรง ต่อไปกิจกรรมต่อไปนะคะ ให้เด็กๆเรามาสร้างข้อตกลงกันก่อน
ทำอะไรก็ดูดี
ก็คือคุณครูจะให้เด็กกระโดดแล้วก็ แบบนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูสาธิตให้เด็กๆดู
เรียนไอ้ยี่
อยากเล่นเลย
โอ้ยนักเรียนเต้นยืนเต้นเนี่ย
เด็กๆดูก่อนนะคะลูกอย่าเพิ่งทำก่อนนะ
เดี๋ยวก็จะจบแล้วนี่ทำยืนเต้นเร็ว
มานั่งดูใกล้ๆก่อนมานั่งดูใกล้ๆก่อน
ทำ กดแล้วมันเป็นอะไรก็ไม่รู้โทรศัพท์ไม่เป็นเดี๋ยวก็ดับอีกเลย
มานั่งดูใกล้ๆอย่าเพิ่งทำก่อนนะคะดูค่ะ
แล้วพอกดแล้ว
ดูคุณครู
เด็กๆยืนแบบนี้
นั่งดูเลย
กระโดด ก้าวค่ะ
โอ้ยเชื่อมต่ออะไรอีกโกรธเลย
ขาทั้งสองข้าง แบบนี้นะคะแล้วก็กระโดดอีกชิด
ไม่ใช่
แบบนี้นะ
เนี่ยปวด
ดูมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครูให้ยืน
ดูมา
ครูให้ยืนนี่ ไม่ได้ยืนแล้ว
ยืน
อยู่แล้วเนี่ย
เออ
ชิด ชิด
มันยืนแล้วเดี๋ยวจะจบแล้วยืนไปเขาทำอะไรเขาทำอะไรกันดูน่ะไม่มีเสียงเดี๋ยวก็จบแล้วของก็ไม่รู้
เด็กๆทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมคะ
จะทำยังไงหรอ
เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆทำโดยฟังสัญญาณนกหวีดจากคุณครู
เมื่อเสียงมันไม่มี เปิดเสียงแล้ว
นะคะถ้าคุณครูเป่าแบบนี้ เด็กๆดูค่ะ
ยืนใกล้จบแล้วมันจะ11 โมงแล้วเนี่ยครูให้เต้นแล้ว
ดูค่ะดูค่ะ
ทำไม
คุณครูพร้อมก่อนพร้อมท่าตรง
ดูนี่ทำไม
อ้าขา อีกครั้งหนึ่ง ชิด
ดื้อ
เข้าใจไหมคะ
กระโดดนี่ออกกำลังกายนี่
เข้าใจไหมคะลูก
เดี๋ยวก็จบแล้วนี่ แล้วจำด้วยครูให้ทำการบ้านอะไรแข็งใสใช่ไหม
เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ
ใส่ถุงใช่ไหม
แข็งใส่
โอเค
ถุง
ฟังจังหวะ
เอาใส่
แช่ตู้เย็น
ด้วยนะ
แก้วก่อนแล้วค่อย
ทุกคนยืนภูผายืน
เท ใส่ถุง แล้วก็มัดให้แน่น
รู้แล้วมันตัวยายทำให้เองเหรอยายแช่ตู้เย็นไว้ให้
เด็กๆพร้อมหรือยังคะ
พอตอนเช้าก็โชว์ใส่ถ่ายรูปให้คุณครูดูใช่ไหม
พร้อมยังคะ โอเค
ใช่แล้วก็กินได้เลย
พร้อมท่าตรงพร้อมท่าตรง
เดี๋ยวยายทำให้นี่ทำให้ ดู ใกล้จบแล้ว
ตะแคงไปทางนี้
เร็วขึ้นก็เร็วขึ้น ก็ถ้าอะไรคนเรียนทำอะไรกัน
ก็กระโดดออกกำลังกายกัน
เขายืนเต้นเขาจะ ใกล้จบ แล้วของนักเรียนกระโดดออกกำลังกาย
ดีเมกดีเมกดีเมกฟังด้วยนะคะฟังด้วย โอเคทุกคนท่าตรงค่ะอีกครั้งหนึ่งท่าตรง
ให้กระโดดเลย
แล้วก็ฟังเสียงนกหวีดจากคุณครูนะคะ
เดี๋ยวดูเลย
ไอ้ตัวนี้ เป่าเนี่ย
มานี้
ไม่
เด็กๆหันมาเด็กๆขยับมาที่กล้องใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ กลับมาใหม่ กลับมาที่กล้องใหม่
เป็นหนัก
ทีนี้เด็กๆดูคุณครูสาธิตใหม่นะคะลูกถ้าคุณครูเป่าแบบนี้
ที่กล้อง
นี่ตอนแรกเด็กๆเตรียมก่อนถ้าเตรียม เด็กๆก็กระโดด พอเป่าครั้งที่สอง เด็กๆก็ชิด เท้าชิดมองเห็นไหม เอาใหม่นะคะถ้าเตรียม
ปฏิบัติ
กระโดดกระโดดอ้าขาสองข้าง
ครู ตรงอะไร
กางขาสองข้างแบบนี้เล็กน้อยกางขาเล็กน้อย
เร็ว
เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่ค่ะ พร้อม
ผมว่านี่หมายนี่
เดี๋ยว
เข้าใจไหมคะลูก เข้าใจไหมคะ ไปเตรียมมายืนตรงใหม่ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะสังเกตนะคะยืนตรงใหม่ เดี๋ยวฟังเสียงนกหวีดจากคุณครูก่อน ยังไม่เป่านะคะลูกยืนตรงยืนตรงก่อน เตรียมพร้อมก่อน กลับไปที่เดิมใหม่กลับไปที่เดิมใหม่ กลับไปที่เดิมใหม่ค่ะ ถ้าเตรียม
เตรียม
คนฟัง
บอกคุณครูว่าน้องฟรีแบตหมดครับ บอกเมื่อกี้แบตหมดครับบอกสิบอกสิ
คุณครูครับ
ครับ
เมื่อกี้แบตหมดครับ
โอเคครับดูเพื่อนเลยลูกดูเพื่อนเลยค่ะดูเพื่อนเลยทำไปพร้อมเพื่อนเลยค่ะ เด็กๆกลับไปที่ใหม่ค่ะ กลับไปที่เดิมใหม่
ครูบอกแล้ว
อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะครั้งเดียวแล้วนะคะลูกตั้งใจนะคะ
นี่ไง
พร้อมพร้อม
มาที่เดิมใหม่ครูว่า พร้อม
เดี๋ยวไปดู
จะสเต็ปไปมาดู
เฮ้ยโดนให้ครูเห็นโดน
โอเค เยี่ยมมากเลย เยี่ยมมากเลยค่ะ กลับมา กลับมา กลับมา
เด็ก
อ่ะสะบัดมือ
เอามา
ไปตอนไหนไม่รู้
สะบัดเท้า สะบัดมือสะบัดเท้า
อ๋อโน่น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 
ยืน
สะบัดมือสะบัดเท้า โอเคเก่งมากตบมือให้ตัวเอง ตบมือให้ตัวเองทุกคนเลย
บอกมือ
อ่ะ ทีนี้
เด็ก
เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เหนื่อยไหมคะลูกเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ โอเค ให้เด็กๆนั่งพักก่อนลูก ให้นั่งพักก่อน2 นาทีนะคะ นั่งพัก2 นาที เดี๋ยวทำกิจกรรมสุดท้ายแล้วนะคะ คือกิจกรรม